เราเนี่ยคือเครื่องรับเครื่องส่ง
ช่วยใช่
เราก็มีหน้าที่ที่แบบ โอ้เราเป็นทั้งเครื่องรับก็ได้เครื่องส่งก็ได้อ๋อ
ถูก เขาคิดถึงเราปั๊บคลื่นไหนไปอ่ะ ก็คลื่นที่มีที่เราเนี่ยที่เรามาจากโลกเนี่ยมาจากหลวงปู่เนี่ย
คือ ขึ้น
ก็ไปที่เขา
อืม
ใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนคลื่นทันทีเลย คลื่นวันนี้ก็เปลี่ยนคลื่นที่ที่อยู่ที่เขาบันทึกไว้มันก็ขึ้นมาไง
ขึ้นมา อ๋อที่หลวงตาบอกว่าชีวิตเนี้ยเราบันทึกได้ด้วยเป็นประโยชน์ได้ด้วยหมายความว่าถ้าเราเปิดเครื่องรับเราเอาพลังของหลวงปู่มาแล้วส่งต่อออกไปเนี่ย
ใช่
โหไม่มีประมาณเลยนะเจ้าคะ
ไม่เห็นไม่เห็นยากเลยมันยากตรงที่เราลืมมันแหละ อนาคตเราไม่ได้ปรารถนาอะไรมากมายใช่ไหมล่ะ มันงานเราก็เลย มีมีอยู่แค่เนี้ยขอบข่ายแค่เนี้ย ถ้าเป็นงานหลวงตาเนี่ยมันขอบข่ายมันเยอะไง
ค่ะ
งานมันก็หนักนะ งานมันก็เยอะไม่ใช่งานหนักงานมันเยอะ เหมือน หลวงพ่อท่าน ท่านบอกสมัยก่อนที่หลวงตาไปหาท่านใหม่ๆอ่ะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ย งานเยอะ เราก็งงว่าไอ้หลวงพ่อออกมาหกโมง <laughs> เช้า หกโมงเย็นก็เข้าไปไม่ทำงานอะไรทำไงเยอะงานเยอะ เออลองฝึกไปเถอะ แก่ๆจะรู้ว่าเยอะเหมือนท่านไหม
จริงๆพอเรามองว่าเป็นภาระมันจะเหนื่อยแต่หลวงตากับหลวงปู่อะมองว่าทุกอย่างที่ต้องทำมันคือหน้าที่
ถูกมัน
พอมันเป็นหน้าที่มันเพลิดเพลินในการที่จะทำนะคะ
ใช่ ไม่ได้ยากเลย
อืม
เพียงแต่คิด <laughs> เพียงแต่คิดแค่นั้นเอง งานคิดเนี่ย <laughs> ไม่ใช่งานง่ายๆมันทำยังไงเราจะคิดได้ทำได้พูดได้
คิด
อันดับแรกเลยนะ
พูด
คิดดีทำดีพูดดีไง ให้มันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆให้มัน คลื่นให้มันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้คลื่นไม่ดีไม่ให้มันเข้ามาได้นานไง
อื
แล้วคนสัตว์มองเห็นเขามองยังไงล่ะ
ม รู้สึกดี
อ้าวก็รู้สึกดีไง
เพราะเราแต่ปล่อยแต่คลื่นดี
ใช่ เป็นประโยชน์ไหมอ่ะ
สุดๆเจ้าค่ะ
ง่ายไหมเอา
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเจ้าค่ะ
<laughs> มันไม่ยากถ้าเราเข้าใจไม่ยากท่านให้ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบแต่อย่าหยุด
ให้เราเข้าใจและทำให้เข้าไปที่ใจ
ใช่
สาธุ
ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ใช้อิริยาบถที่มีอยู่เนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าเราทำอะไร แล้วก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญไปบันทึกบุญไป เราอยากเพลินเรื่องไหนเราก็ไปเพลิน
อืม
ให้มันเหนือ เหนือเหตุเหนือผล
เท่ากับว่าวันนี้อย่ามีชีวิตที่สิ่งที่หนูได้จากคำสอนหลวงตานะคะ อย่ามีชีวิตที่กิดติดกับดักความรู้สึกแย่
ถูก
ๆ แล้วก็
ผู้ ผู้มีประโยชน์
ผู้มีประโยชน์
ใช่
โหอยากร้องเพลงของ
อย่าไปอย่าไปโดนกับดักที่ยังว่านะ
อืม
อย่าไป นั่นเวลาใครพูดอะไรก็อย่าเพิ่ง เบรกก่อน
อย่าเพิ่งปรี๊ด
แพ้ก่อน
แผ่ก่อน
แพ้ก่อนแล้วบางเรื่องก็อย่าไปยุ่ง
อย่างนั้นสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์เนี่ยทุกวันเนี้ยหนูก็ไม่ต้องแบบเอาความรู้สึกไปตัดสินว่าจะชอบหรือไม่ชอบแต่ให้แผ่ก่อนเลย
ใช่ ถูก
อ๋อสาธุค่ะ
ไอ้ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง ทั้งสองคลื่นนั่นแหละ
อืม
คลื่นอย่างเดียวที่ ที่เราต้องอาศัยทุกวันนี้นะคือคลื่นหลวงปู่ คือคลื่นจักรพรรดิ เข้าคลื่นให้ไวๆ
ใช่
เพราะเวลาเราเขานึกถึงเราเนี่ยยิ่งเยพิกโอ้โห คนรู้จักทั่วไปเนี่ยเยพิกอารมณ์ไม่ดีนะ มันไม่กระจาย
โดน ค่ะ
คลื่นไม่กระจายคลื่นไปเป็น เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มคือเป็นพวกยายพริกกันแหละใช่ไหมพวกยายพริก <laughs> มันก็เลยแตกพวก คำว่าแตกพวกในประเทศไทยเนี่ยถ้าคุยอย่างนี้เนี่ยถ้าคนฝึกกรรมฐานไม่รู้เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะ คลื่นมันไม่กระจาย คลื่นไม่กระจายไปโลกธาตุ
เอาจริงๆคำว่ากระจายเนี่ยถ้าเราอยู่ในคลื่นเดียวกันคือคลื่นเบากับคลื่นหลวงปู่เนี่ย ยังไงไม่มีไม่กระจายเลยนะคะหลวงตา
กระจายไปตามรูปลักษณ์กระจายไปตามบทสวดมันเกิดจากอะไรเกิดจากเราเป็นคนสร้าง
ค่ะ
สร้างนามธรรม แล้วก็สร้างรูปธรรม
โอ
แล้วกระจายออกไปเข้าใจไหม
้
มันไม่ใช่เป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มันกระจายไปทั่วเลย ไม่ใช่โลกมนุษย์อย่างเดียว มันกระจายไปโลกธาตุ
สามแดน สิ่งที่จะกระจายได้มันต้องเบาและสบายฉะนั้นสิ่งที่ถ่วงความกระจายของหนูเนี่ยก็คือความหนักใจใจหนักของหนูเอง
ใช่ ใช่
สาธุค่ะหลวงตา
แสดงว่าภพชาตินั้นน่ะ หลวงตายังพิจารณานะ ว่าเอ้ยภพชาติเนี้ย โหแซงไม่รู้จะแซงยังไงแล้วเนี่ย
อืม
ได้ ได้พลังงานมากสุดๆท่านท่านบอกหลวงตาตั้งแต่แรกๆแล้ว แต่คิดไม่ออก เองมาเจอข้าเนี่ยดีแล้วท่านว่า <laughs> งมเข็มในมหาสมุทรเลยท่านว่ายุคนี้นะ ยุคนี้นะเป็นยุคที่ข้า นี้พร้อมเลยท่านบอก เองเอาไปประโยชน์ได้เลย ใครก็ตามมนุษย์ในโลกเนี้ย นึกถึงข้าเนี่ยนะ เอามาเป็นประโยชน์ กับตัวเองเป็นประโยชน์กับ มนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย ทำได้เลย
แสดงว่าหลวงตากำลังจะการันตีกับพวกหนูว่าวันนี้ที่หนูกระโดดลงไปในมหาสมุทรหนูกำลังจมลงไปในแหล่งเพชรเลย
ใช่ ใช่
แน่นะนะเจ้าค่ะ
เองโชคดีมาก ท่านบอกถ้าเองไม่ทำนะ เองไม่ค่อยๆทำนะนะ ข้าเสียดายนะท่านว่า ถ้าเลยชาตินี้ถ้าเองไม่ทำเองทำไม่ได้แล้วท่านบอก ถ้าเองถ้าข้าไม่อยู่แล้วเอง เสร็จ ถ้าเองทำชาตินี้นะเองก็จะ สุดยอดเลยมันจะไปไกลเลยท่านบอก
นั่นหมายหมายความว่าหนูกำลังเจอกุญแจสำคัญในการเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่หลวงตาจะสอนให้พวกหนูทำคือไม่ลืมหลวงปู่ สวดมนต์อารมณ์เบา แล้วต้องมีอะไรอีกไหมเจ้าคะ
ก็กินนอนสวดมนต์ไง เออ ก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไง